สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้คือการสปอยหนังเรื่อง Reborn เป็นหนังของญี่ปุ่น จะเป็นยังไงเมื่อคนที่สู้กับเขาไม่เคยมีใครรอดชีวิต ก่อนชมสปอย ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับผม จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยหนังก็จะเล่าถึงประวัติของพระเอกครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยเป็นทหารรับจ้างครับผม เขาเชี่ยวชาญการต่อสู้มากๆ ใครได้สู้กับพระเอกเนี่ยไม่เคยมีใครรอดชีวิต พระเอกมีรหัสว่าโกดแปลว่าผีอมตะ ซึ่งขณะนั้นครับทหารกลุ่มหนึ่งกำลังมาทำภารกิจในการบุกโจมตีพระเอกที่อยู่ในบ้านหลังนี้ โดยหัวหน้าทหารนะครับก็ได้สั่งให้แบ่งคนออกเป็นกลุ่มย่อยๆ เข้าโจมตีพระเอกพร้อมกันทุกทาง แต่พระเอกคือผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ ดังนั้นอย่าสู้ซึ่งหน้า แต่ถ้าว่าไม่นานครับทหารที่บุกเข้าไปหาพระเอกเนี่ยก็โดนฆ่าตายไปทีละคนทีละคน โดยทหารแทบไม่รู้ตัวเลยครับว่าโดนฆ่า เพราะว่ามันเงียบแล้วก็รวดเร็วมากๆครับผม หัวหน้าที่สั่งการเนี่ยเมื่อเห็นว่าลูกทีมไม่มีการขยับตัวเลยครับ เลยลงมาดูด้วยตัวเอง และเขานั้นก็โดนพระเอกฆ่าไปอีกคนครับ ทหารกว่า 20 ชีวิตเนี่ยก็ได้ตายไปด้วยคมมีดของพระเอก แล้วหนังก็ตัดมาที่ 3 ปีต่อมาครับ พระเอกเนี่ยเขาชื่อว่าโชจิโร่ครับ ตอนนี้พระเอกอยู่กับซาจิหลานสาวของเขา ทั้งสองคนเนี่ยก็เปิดร้านสะดวกซื้อ พระเอกกับหลานก็ใช้ชีวิตด้วยกันตามปกติทั่วไป แต่ว่าพระเอกเนี่ยเขามีอาการจิตหลอนครับ ชอบฝันว่าตัวเองอยู่ในป่า และก็ฆ่าคนแล้วคนเล่า จากนั้นก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นเลือด แต่มันกลับไม่น่ากลัวครับ หรือว่าทรมาน ทว่ากลับรู้สึกโหยหามากกว่า มีวันหนึ่งเนี่ยพระเอกเปิดร้านตามปกตินะครับ ไม่นานก็มีคู่รักคู่หนึ่งครับเดินเข้ามาทำเหมือนว่าจะซื้อของนะครับ แล้วผู้ชายเนี่ยมันก็จ่อมีดใส่พระเอก บอกว่าเอาเงินมา พระเอกเนี่ยเขาก็นิ่งมากเลยครับ ไม่ตกใจแม้แต่นิดเดียว แล้วก็หยิบเงินให้กับพวกมัน วันต่อมาครับพระเอกไปหาเคนจิ ซึ่งเคนจิเนี่ยคือเพื่อนเก่าของพระเอกครับ เขาเป็นอัมพาตในตอนนี้ จากการที่เคยช่วยชีวิตพระเอกไว้ในครั้งอดีต พระเอกกับเคนจิเนี่ยรักกันมากเลยครับ แต่พอพระเอกเดินกลับบ้านกับซาจิ เหมือนว่าเขาจะรู้ว่ามีคนลอบตามมาครับ เพื่อที่จะสังหารเขา พระเอกจึงบอกให้ซาจิกลับบ้านไปก่อน พระเอกเดินกลับมาที่ลานเดินอีกครั้ง และก็มีคนเดินเต็มไปหมด ซึ่งมันก็มีหญิงชายสองคนครับที่ยืนจ้องพระเอกอยู่ ไม่นานผู้หญิงก็จ่อปืนใส่พระเอก แต่พระเอกเนี่ยก็สลัดทิ้งได้ครับผม แล้วก็หักคอเธออย่างรวดเร็ว พระเอกถอดกระสุนออกจากปืน พร้อมเดินไปหาชายนักฆ่าอีกคน ชายคนนั้นเนี่ยก็ยิงปืนใส่พระเอกครับผม แต่พระเอกเนี่ยเขารวดเร็วมากๆ เร็วถึงขนาดที่หลบกระสุนได้ พระเอกเดินไปหามันพร้อมกับถอดกระสุนปืนออก แล้วก็หยิบปากกาจากชายคนหนึ่งที่เขาเดินผ่าน มาเสียบมันใส่กับแม็กปืน พอเจอชายนักฆ่านะครับ มันยิงใส่พระเอกเรื่อยๆ แต่พระเอกเนี่ยก็หลบได้ แล้วก็กดยิงปากกาเสียบคอชายคนนั้น พร้อมกับตีซ้ำปากกาอีกที จนปากกาเนี่ยทะลุเข้าคอชายคนนั้น แล้วเขาก็ล้มตายคาที่กลางลานเดินนั้นเลยครับผม ภาพตัดมาที่แฟนทอมครับ เขาอยู่กับแคสเปอร์ลูกน้องของเขา ซึ่งแฟนทอมเนี่ยคือคนที่สั่งการนักฆ่าให้ไปสังหารพระเอกนั่นเองครับด้วยเหตุผลเพราะว่าพระเอกนั้นทรยศซึ่งก็มีนักฆ่าหลายคนนะครับที่มารับงานนี้ทั้งแอบบิสวอลเกอร์นักฆ่าที่ฆ่าไม่เลือกไม่ว่ามิตรหรือศัตรูภาพตัดมาครับพระเอกอยู่กับคุณหมอเหมือนกับทุกๆ ครั้งพวกเขาเนี่ยคุยกันเรื่องความฝันของพระเอกพระเอกลองให้หมอจินตนาการนะครับว่าถ้าหมอตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเช่นมีคนจ่อปืนที่หัวหรือว่าเพื่อนมีระเบิดติดตัวหมอจะทำยังไงซึ่งหมอได้ฟังเนี่ยก็ตกใจมากครับพระเอกก็บอกว่าหมอคงไม่รอดเหมือนกับคนทั่วๆไปพระเอกบอกว่ากับบางคนเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเขากลับชอบสถานการณ์แบบนั้นสถานการณ์ที่บีบหัวใจต้องลำบากพวกเขานั้นถึงจะรู้สึกปกติเหมือนกับตัวพระเอกพระเอกบอกว่าเขานั้นไม่กลัวเลยครับเวลาต้องฆ่าคนมันเป็นเหมือนการตัดหุ่นเชิดหมอจึงให้พระเอกจินตนาการว่าหมอถือปืนอยู่ในมือแล้วจะยิงพระเอกพระเอกเนี่ยรีบยื่นหัวใส่มือหมอเลยครับและก็บอกให้ยิงมาเลยพอหมอยิงมาในเสี้ยววินาทีพระเอกก็ว้าไปที่คอหมอแล้วก็บอกว่าเขาเพิ่งฆ่าหมอไปครับพูดง่ายๆก็คือหมอเนี่ยได้ตายไปแล้วครับโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายภาพตัดมาที่พระเอกกับซาจิพวกเขาเนี่ยก็นั่งดูทีวีอยู่ไม่นานทีวีมันก็ดับครับพระเอกบอกให้ซาจิอยู่กับซิโนะเจ้าของร้านนี้ก่อนพระเอกลืมของอยู่ที่บ้านแต่พอพระเอกเดินทางกลับบ้านนั้นนะครับระหว่างทางเนี่ยก็มีนักฆ่ามาดักฆ่าพระเอกครับแต่เขานั้นก็จัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย พระเอกเข้าไปในร้านและก็หยิบมีดใส่ตะกร้าพร้อมกับเอาข้าวไปเวฟไม่นานพวกนักฆ่าในชุดขาวเนี่ยก็บุกเข้ามาครับแต่พวกมันก็โดนพระเอกฆ่าจนหมดและข้าวพระเอกที่เวฟไว้เนี่ยมันก็เสร็จพอดีครับพระเอกก็กินข้าวพร้อมกับตะเกียบที่เพิ่งฆ่าไม่นานก็มีชายสองคนเดินเข้ามาครับและบอกว่าทั้งคู่นั้นได้เก็บกวาดศพที่พระเอกฆ่าด้านนอกเรียบร้อยแล้วซึ่งสองคนนี้เนี่ยคือแม็กกับมาซารุเป็นคนที่เคนจิเพื่อนรักของพระเอกเนี่ยส่งมาให้ช่วยงานครับพระเอกจึงสั่งให้เก็บกวาดศพในร้านนี้ด้วยแล้วพระเอกก็โทรศัพท์ไปหาซาจิแต่ทว่าก็มีนักฆ่าสาวคนหนึ่งครับเข้าไปในตู้โทรศัพท์เพื่อจะสังหารพระเอกทั้งคู่เนี่ยสู้กันในตู้โทรศัพท์ แต่ก็เป็นพระเอกครับที่จัดการเธอได้ไม่ยากนักถึงแม้ว่าจะสู้นานกว่าปกติพระเอกบอกซาจิว่าเขานั้นจะไม่อยู่สักพักให้ซาจิอยู่กับซิโนะเจ้าของร้านนั้นไปก่อนพระเอกไปหาเคนจิเคนจิเนี่ยก็มอบหนังสือให้กับพระเอกซึ่งมันมีมีดโปรดของพระเอกอยู่ในนั้นครับเคนจิบอกว่าสองคนที่ส่งไปแม็กยังพอมีประสบการณ์อยู่แต่ว่ามาซารุนี่คือครั้งแรกของเขาภาพตัดมาที่แม็กและมาซารุครับผมทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังตระเตรียมอาวุธระหว่างนั้นแม็กเล่าให้มาซารุฟังว่าแฟนทอมนะครับมันเคยเป็นหัวหน้าของพระเอกแล้วก็เคนจิเมื่อก่อนแฟนทอมเนี่ยมันก่อเหตุอาชญากรรมระหว่างประเทศมากมายครับผมรวมถึงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เมื่อ3 ปีก่อนแฟนทอมเนี่ยเคยทดลองล้างสมองเด็กทำให้พระเอกรับไม่ได้ครับเลยหันมาเล่นงานแฟนทอมด้วยเหตุนี้พระเอกจึงถูกสั่งเก็บซึ่งพระเอกเนี่ยเขาห่างหายจากวงการนี้ไป3 ปีแล้วครับตัดมาที่แฟนทอมกับแคสเปอร์ลูกน้องของเขา พวกเขาเนี่ยก็กำลังเตรียมคนครับเพื่อจะไปฆ่าพระเอกไม่นานแอบบิสวอลเกอร์นะครับนักฆ่าฝีมือฉกาจก็บอกพวกแฟนทอมว่าเขาจะฆ่าพระเอกเองครับพวกแฟนทอมเนี่ยอย่ามาเกะกะแคสเปอร์จึงถามแฟนทอมนะครับว่าต้องการแอบบิสจริงหรือแฟนทอมมันจึงบอกครับว่าไม่มีใครจะรู้จักพระเอกหรือว่าโกสเนี่ยได้ดีไปกว่าแอบบิสแล้วครับพระเอกกับแอบบิสเคยเป็นคู่หูกันครับผมทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกันหลายอย่างแต่เป้าหมายต่างกันพระเอกคือแสงสว่างแอบบิสคือความมืดด้านแม็กนะครับเขาก็บอกมาซารุว่าหลังจากที่แฟนทอมรู้ว่าพระเอกยังไม่ตายมันก็สาบานว่าจะแก้แค้นพระเอกครับผมแม็กบอกว่าหน้าที่ของเราคือคุ้มกันพระเอกด้านพระเอกนะครับเขากำลังจะกลับแต่ว่าเคนจิขอไปสู้ด้วยถึงแม้ว่าจะพิการแต่ก็อยากจะสู้ครับเคนจิขอร้องพระเอกอย่างหนักแต่พระเอกก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยมันทำให้นายไม่เป็นตัวเองพระเอกก็ไม่ได้พาเคนจิไปพระเอกกลับไปหาพวกแม็กซึ่งพวกเขาเนี่ยก็กำลังจะบุกไปที่รังแฟนทอมครับแม็กก็ยื่นปืนให้พระเอกเผื่อพระเอกอยากจะใช้มันแต่พระเอกกลับบอกว่ามันยุ่งยากเกินไปครับและก็หยิบมีดขึ้นมาครับผมรุ่งเช้าครับซาจิหลานพระเอกเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านแต่ว่าเธอก็ได้โดนแคสเปอร์ลูกน้องของแฟนทอมจับตัวไปครับตัดมาที่พระเอกไม่นานสุโนะเจ้าของร้านเนี่ยก็โทรมาถามพระเอกด้วยความตกใจว่าซาจิหลานของพระเอกเนี่ยได้อยู่กับพระเอกหรือเปล่าพระเอกก็โกหกไปครับว่าใช่แล้วเธออยู่ที่นี่แหละพอวางสายนะครับพวกแม็กก็ถามพระเอกว่ามีคนลักพาตัวซาจิไปหรือแต่พระเอกบอกว่าไม่ต้องกังวลครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนเพราะว่าพระเอกนั้นได้ใส่เครื่องติดตามไว้ในหนังสือของซาจิซึ่งจะทำให้เขารู้ว่าพวกแฟนทอมเนี่ยอยู่ที่ไหนครับพวกมันไม่ได้ลักพาตัวเธอไปแต่พระเอกตั้งใจให้มันพาเธอไปต่างหากภาพตัดมาที่ซาจิเธอก็อยู่กับพวกแฟนทอมแฟนทอมมันเห็นซาจิเนี่ยก็บอกว่าโตขึ้นเยอะเลยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยซาจิเธอคือหนึ่งในเด็กที่แฟนทอมล้างสมองครับตอนนั้นพระเอกได้ฆ่าเด็กที่แฟนทอมทดลองจนหมดแต่เขานั้นกลับเห็นบางอย่างในตัวซาจิที่คล้ายกับตัวเองครับจึงไม่ได้ฆ่าเธอแล้วก็เก็บมาอยู่ด้วยกันด้านพระเอกนะครับพวกเขา3คนเนี่ยก็กำลังจะบุกไปฆ่าแฟนทอมครับซึ่งในป่าแห่งนี้ก็มีพวกลูกน้องแฟนทอมมากมายครับที่ซ่อนตัวอยู่ในชุดลายพรางพระเอกก็บอกแผนแก่พวกแม็กซึ่งพวกแฟนทอมเนี่ยมีประมาณ200คนครับที่ซุ่มอยู่ในป่านี้มาซารุได้ฟังก็ตกใจเล็กน้อยเพราะว่าพวกเขานั้นมีแค่3คนครับผมแต่พระเอกก็บอกว่าเราไม่ได้มาถูกล่านะแต่เราคือนักล่าแล้วพระเอกก็แยกกับพวกแม็กจากนั้นพระเอกก็เริ่มลงมือครับเขาย่องเข้าไปฆ่าพวกมันทีละคนทีละคนโดยพวกมันเนี่ยแทบไม่เห็นตัวพระเอกเลยครับพระเอกฆ่ามันไปเรื่อยๆพอพวกมันได้ยินเสียงปืนก็พากันวิ่งกรูเข้ามาแต่พระเอกก็จัดการฆ่าพวกมันอย่างง่ายดายครับเขาใช้อาวุธได้อย่างเชี่ยวชาญและมีสติอยู่กับตัวอยู่ตลอดพระเอกนิ่งมากๆด้านแม็กและก็มาซารุก็จัดการพวกของแฟนทอมได้เรื่อยๆจนมาซารุนะครับได้เจอกับแคสเปอร์ลูกน้องคนสนิทของแฟนทอมมาซารุจ่อปืนไปที่แคสเปอร์แต่ว่าแคสเปอร์เนี่ยก็บอกว่าอย่ายิงมาซารุเห็นว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงก็หลงเหลี่ยมเธอครับจนเขาเนี่ยพลาดท่าให้เธอง่ายๆแคสเปอร์พุ่งเข้าใส่มาซารุทั้งคู่เนี่ยสู้กันอย่างสูสีแต่ทว่าสุดท้ายครับแคสเปอร์ทำได้ดีกว่ามาซารุโดนปลิดชีพในที่สุดครับผมด้านพระเอกเขาก็เดินไปที่ฐานแฟนทอมเรื่อยๆระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็โดนมือสไนเปอร์ยิงใส่แต่พระเอกก็หลบกระสุนได้ครับพระเอกเจอกับ2พี่น้องนักฆ่าซึ่งก็ดูเหมือนจะเก่งนะครับแต่บังเอิญเจอกับพระเอกที่เก่งกว่าสุดท้ายพระเอกก็จัดการทั้งคู่ลงด้วยใบหน้าแห่งความเยือกเย็นเหมือนเดิม ด้านแคสเปอร์เธอก็แอบซุ่มดูพระเอกสู้อยู่แล้วไม่นานครับเธอก็พุ่งเข้าสู้กับพระเอกทั้งสองเข้าสู้กันซึ่งถือว่าสูสีเล็กน้อยครับในช่วงแรกแต่ไม่นานแคสเปอร์เนี่ยเธอคงคิดว่าสู้พระเอกไม่ได้แล้วครับเธอก็เปิดเสื้อออกซึ่งมันมีระเบิดอยู่ในนั้นครับเธอพุ่งเข้ากอดพระเอกแล้วก็กดระเบิดแต่ทว่ามันกลับไม่ทำงานครับเพราะว่าพระเอกได้ตัดสายระเบิดทิ้งก่อนที่เธอจะกดแค่เสี้ยววิแล้วพระเอกก็จัดการปลิดชีพเธอไปอีกคนครับผมพระเอกและแม็กก็ได้เจอกันหลังจากที่ฆ่าพวกมันไปหลายสิบคนแล้วพระเอกบอกให้แม็กล่วงหน้าไปก่อนเขานั้นจะขอสะสางตรงนี้ก่อนด้านพวกแฟนทอมนะครับก็มีการสั่งการให้ทหารที่เหลือเนี่ยกลับฐานมาก่อนครับผมทว่ากองกำลังสำรองได้โดนพระเอกฆ่าไปหมดแล้วพวกเขาย้ำให้ทหารฟังว่าพระเอกคนเดียวเนี่ยก็เหมือนกับกองกำลังคนหนึ่งแต่ถ้าว่าพวกทหารที่กำลังจะกลับฐานเนี่ยก็โดนพระเอกมาลอบสังหารก่อนครับเขาเข้าจัดการผู้มันอย่างดุเดือดกลุ่มแรกตายไปจนหมด พระเอกนึกถึงเคนจิที่อยากจะมาด้วยซึ่งเคนจิเนี่ยเขาได้ฝากมีดคู่ใจของพระเอกไว้ในหนังสือที่มอบให้กับพระเอกจากนั้นพระเอกก็หยิบมีดของเคนจิออกมาแล้วก็เข้าจัดการทหารอีกกลุ่มพระเอกจัดการพวกมันอย่างรวดเร็วครับจนทหารกลุ่มนี้ตายจนหมดและขณะนั้นแอบบิสอดีตคู่หูพระเอกก็โผล่มาครับผมแอบบิสบอกว่าสงครามของเราไม่ได้สู้เพื่อเด็กซึ่งมันคือประโยคที่เขาเคยบอกพระเอกก่อนที่พระเอกจะออกจากกลุ่มแฟนทอมตัดมาที่ฐานครับซึ่งตอนนี้ทหารที่อยู่ด้านนอกได้โดนสังหารไปหมดแล้วครับระหว่างนั้นพระเอกก็บุกเข้ามาในฐานแฟนทอมแล้วก็จัดการฆ่าทหารไปเรื่อยๆจนเข้ามาถึงตัวซาจิเธอก็รีบเข้าไปกอดพระเอกแต่พระเอกเนี่ยก็บอกให้ซาจิอยู่กับแม็กไปก่อนแต่ซาจิไม่ยอมครับเธอร้องไห้และบอกพระเอกว่าเรากลับบ้านกันเถอะแต่พระเอกก็บอกว่าเขาขอโทษไว้เจอกันที่บ้านพระเอกก็บอกรักหลานแล้วเขาก็เดินออกไปครับซาจิก็ร้องไห้อย่างหนักพระเอกออกมาก็เจอกับลูกน้องแฟนทอมและก็แอบบิสอดีตคู่หูของเขาที่ยืนอยู่ด้านหลังพระเอกเข้าจัดการลูกกระจอกลงได้จนหมดแล้วก็มาถึงการต่อสู้กันระหว่างเพื่อนสนิททั้งสองพวกเขาเนี่ยเข้าสู้กันซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่คล้ายกันมากครับทั้งกระบวนท่าความรวดเร็วพอๆกันทั้งนั้นแต่เหมือนว่าแอบบิสจะเป็นต่อเล็กน้อยครับในช่วงแรกพระเอกถอดเสื้อออกแล้วก็กรีดมือตัวเองพร้อมกับบอกว่าอยากได้เลือดพระเอกมากใช่ไหมแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ทิ้งมีดลงพวกเขาก็สู้กันด้วยมือเปล่าทั้งคู่สู้กันอย่างดุเดือดแอบบิสซัดพระเอกพระเอกซัดคืนและสุดท้ายพระเอกก็ชกด้วยหมัดเต็มแรงเข้าหน้าท้องแอบบิสจนปลิวล้มสลบไปครับผม แล้วพระเอกก็เดินออกมาเขาก็ได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควรครับพระเอกได้โทรไปหาซาจิพระเอกก็บอกซาจิว่าเขาขอโทษเขาอยากจะกอดเธอแน่นๆซึ่งขณะนั้นเนี่ยไอ้แฟนทอมมันก็ยืนอยู่ต่อหน้าพระเอกพระเอกก็วางโทรศัพท์ลงแฟนทอมก็บอกพระเอกว่าจะสู้ทั้งๆที่บาดเจ็บหรือพระเอกไม่ใช่โกดอีกต่อไป แฟนทอมก็บอกพระเอกจะเป็นแค่ปีศาจที่ไม่มีชื่อไม่มีใครจดจำพระเอกก็บอกครับว่าแฟนทอมคิดว่าตัวเองพาพระเอกมาที่นี่จริงหรือแฟนทอมไม่มีทางจะได้ชีวิตพระเอกพระเอกหยิบมีดออกมาครับแฟนทอมเนี่ยเหมือนว่ามันจะรู้จุดอ่อนพระเอกมันก็พูดประโยคที่ทำให้พระเอกดูเบลอๆครับทำไมพระเอกถึงฆ่าคู่หูทำไมถึงปล่อยให้เคนจิตกนรกทั้งเป็นทำไมพระเอกต้องสู้ซึ่งระหว่างที่มันพูดเนี่ยแฟนทอมก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาพระเอกพร้อมกับมีดในมือพระเอกมือไม้อ่อนครับแฟนทอมจ่อมีดไปที่คอพระเอกแต่ทว่าพอมันจะแทงนะครับพระเอกก็ฟันคอแฟนทอมในเสี้ยววิจนตายคาที่ครับผม แต่ทว่ามีดแฟนทอมเนี่ยก็แทงเข้าคอพระเอกเล็กน้อยครับพระเอกเดินเซเซมือจับที่คอแล้วก็บอกว่าเขานั้นได้ตายไปนานแล้วครับเขาไม่เคยมีชีวิตอยู่พระเอกเดินไปได้ไม่ไกลเขาก็ล้มลงในที่สุดครับผมแล้วหนังก็ตัดมาซาจิก็เอาหนังสือที่พระเอกมอบให้เนี่ยไปฝังไว้ในทรายริมทะเลแล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกที่ยืนอยู่ถนนริมทะเลเขาก็ยกบุหรี่ออกมาดูดเหมือนกับทุกๆ ครั้งพระเอกยังไม่ตายครับเขาคือโกสต์ผีอมตะและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมและหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับและหากการสปอยครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ